ท่านผู้ชมครับช่วงนี้มีข่าวนักการเมืองบ้าง นายทุนบ้าง หรือผู้มีอิทธิพลบ้างนะครับ ไปบุกรุกป่าไม้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับว่ากรณีไหนเรียกว่าเป็นการบุกรุกป่าไม้ แล้วการบุกรุกป่าไม้นะครับ มีโทษทางอาญาอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวคลิปนี้พบกันครับ ครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่ที่ทางราชการประกาศเป็นเขตป่าสงวนนะครับ เขตป่าสงวนเนี่ยกำหนดขึ้นโดยกฎกระทรวงครับ ทีนี้ในกฎกระทรวงเนี่ยก็จะมีแผนที่ท้ายกฎกระทรวงครับ ซึ่งอันนี้แหละพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งไม่ทราบครับ ว่าแผนที่ท้ายกฎกระทรวงจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนครับ เพราะว่าในสภาพที่ดินจริงมันเป็นท้องไร่ท้องนาไปหมดแล้วนะครับ แล้วในเขตป่าสงวนนะครับ บางพื้นที่ทางราชการก็ไม่ได้ไปทำแนวเขตให้ชัดเจนว่ามีขอบเขตมีแนวเขตแค่ไหนอย่างไรครับ เพราะฉะนั้นจะมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งไม่ทราบครับว่าตัวเองไปอยู่ในเขตป่าสงวนครับ ทีนี้เราจะสังเกตอย่างไรครับว่าส่วนนั้นเป็นพื้นที่ดินของรัฐที่เขาหวงห้ามไว้นะครับ การสังเกตก็คือให้สังเกตว่าพื้นที่บริเวณนั้นนะครับ จะไม่มีการออกเอกสารสิทธิ์ด้านที่ดินเลย ก็คือไม่มีนส3ไม่มีใบจอง ไม่มีโฉนดที่ดิน ส่วนหนึ่งก็ถือใบภบท5โดยเข้าใจว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ด้านที่ดิน ซึ่งอันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ดินที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดิน พื้นที่ส่วนนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นพื้นที่ที่รัฐเขาหวงห้ามไว้ครับ แล้วเขาไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปครอบครอง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ออกเอกสารสิทธิ์ใด ๆ ให้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปซื้อที่ดินที่เป็นภบท5อะไรต่างๆเนี่ยท่านต้องตรวจสอบพื้นที่ก่อนนะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของป่าสงวน อยู่ในแนวเขตของป่าสงวนประเภทใด หรือที่ดินของรัฐอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับว่าการที่เราจะมีฐานความผิดฐานไปบุกรุกป่าสงวนเนี่ยเราจะต้องมีพฤติการอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ผมขอแยกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับ คนกลุ่มนี้ เข้าไปอยู่ในเขตป่าสงวนโดยเข้าไปยึดถือไปครอบครอง ไปทำประโยชน์เลยนะครับ ก็คือเรียกว่าเข้าไปอยู่เลย อาจจะปลูกบ้านหรือไม่ปลูกบ้านก็แล้วแต่นะครับ ก็เข้าไปอยู่ อาจจะมีการทำไร่ทำสวนยึดถือเป็นการส่วนตัวเลย อันนี้เขาเรียกว่าเข้าไปยึดถือไปครอบครองและไปทำประโยชน์เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ป่าสงวนนะครับ ท่านก็จะมีความผิดฐานบุกรุกที่ป่าสงวนครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับ ไม่ได้เข้าไปอยู่ ไม่ได้เข้าไปยึดถือหรือครอบครองครับ แต่คนกลุ่มนี้นะครับ ไปทำการก่อสร้างแผ้วถางเผาป่านะครับ หรือเข้าไปทำลายครับทำให้สูญหายทำให้เสื่อมสภาพที่ดินนะครับ เรียกว่าทำให้ทรัพยากรของชาติเสียหายครับ คนกลุ่มนี้ก็จะมีความผิดนะครับในเรื่องของการบุกรุกที่ป่าสงวนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูโทษกันนะครับว่าการบุกรุกที่ป่าสงวนเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายกี่ฉบับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละฉบับเลยนะครับ กรณีท่านเข้าไปก่อสร้างไปแผ้วถางไปเผาป่านะครับ ก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ครับปี 2484 ครับความผิดตามมาตรานี้นะครับมีโทษจำคุก 5 ปีครับหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท ถ้าเกิดกิจการที่ท่านทำนะครับมีพื้นที่มากกว่า 25 ไร่ ก็หมายความว่าก็จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ มันมีความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับก็จะได้รับโทษหนักขึ้นอีกนะครับก็จะมีโทษจำคุก 2-15 ปีกันเลยทีเดียว ตามมาตรา 72 ตรีนะครับของพระราชบัญญัติป่าไม้ปี 2484 ครับอันนี้แค่กฎหมายฉบับแรกนะครับกฎหมายฉบับที่2ครับแน่นอนฮะเมื่อเข้าไปบุกรุกที่ป่าสงวนก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปี 2507 ครับในมาตรา 14 ครับใครเข้าไปยึดถือไปครอบครอง หรือเข้าไปอาศัยอยู่นะครับก็จะถูกจำคุก 6 เดือนถึง 5 ปีครับปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 50,000 บาท อันนี้ยังไม่หนักมากนะครับแต่อย่างที่ว่านะครับถ้าเกิดว่ามีการไปบุกรุกครอบครองอาศัยอยู่เป็นพื้นที่เกินกว่า 25 ไร่ หรือ พื้นที่นั้นมีไม้หวงห้ามบางชนิดที่เขาสงวนอยู่นะครับหรือพื้นที่นั้นเป็นต้นน้ำลำธารครับเป็นแหล่งเกิดของน้ำธรรมชาติอย่างเงี้ยครับทำให้สภาพแวดล้อมเสียหายอย่างหนักนะครับหรือเป็นพื้นที่ชายฝั่งพื้นที่ชายทะเลป่าชายเลนอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้กระทบต่อสภาพแวดล้อมในวงกว้างหรือมีความเสียหายมากกว่าปกตินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไปบุกรุกป่าสงวนแล้วเข้ากรณีแบบนี้นะครับ ท่านก็จะได้รับโทษหนักขึ้นครับและทุกกรณีนะครับก็ต้องออกจากพื้นที่รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดนะครับยังไม่หมดครับท่านผู้ชมใครที่เข้าไปบุกรุกป่าสงวนเนี่ยนะครับเข้าไปยึดถือครอบครองทำลายทำให้เสื่อมสภาพที่ดินที่หินที่กรวดที่ทรายหรือเข้าไปทำลายทรัพยากรแบบนี้นะครับในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับหรือในที่ดินของรัฐทุกประเภทเลยนะครับอันนี้เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 9 ด้วยนะครับก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 5,000 บาทครับอันนี้ที่ผมพูดมาเนี่ย ผิดกฎหมายถึง3ฉบับแล้วนะครับเอาทีนี้ยังไม่หมดฮะยังไม่หมดครับท่านผู้ชม ถ้าใครเข้าไปทำลายทำให้สูญหาย ทำให้เสียหายแก่ทรัพยากรธรรมชาตินะครับในพื้นที่ดังกล่าวนะก็ยังมีความผิดตามพระบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมฮะปีพ.ศ. 2535 ในมาตรา 97 ฮะ ความผิดตามมาตรานี้นะท่านจะต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่รัฐฮะ ตามทรัพยากรของชาติที่ถูกทำลายก็หมายความว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นท่านจะต้องชดใช้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่บุกรุกที่ป่าสงวนนะคือไปอยู่ในที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรและถ้าเกิดพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ในเขตป่าสงวนนะครับอย่างน้อยก็จะผิดกฎหมายเนี่ยถึง4ฉบับด้วยกันนะครับแล้วแต่ละฉบับเนี่ยมีโทษหนักมากฮะมีโทษจำคุกทุกฉบับครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าถ้าใครเข้าไปยึดถือครอบครองทำประโยชน์นะครับเข้าไปทำลายเผาป่านะครับเข้าไปทำความเสียหายให้กับทรัพยากรธรรมชาตินะครับถ้าเกิดว่าเกิน 25 ไร่ก็จะได้โทษหนักขึ้นตามที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมจะเข้าไปซื้อที่ดินมือเปล่าท่านต้องระวังให้ดีนะครับว่าส่วนนั้นอาจจะเป็นพื้นที่ป่าสงวนก็ได้ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ไร่ที่นาที่ท่านมองไม่เห็นว่าป่าสงวนอยู่ตรงไหนนะครับ แต่แผนที่ท้ายกฎกระทรวงเขายังไม่ได้แก้ไขครับป่าไม้ยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับถ้าพื้นที่ใดเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินแล้วให้ท่านตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนนะครับว่า น่าจะเป็นที่ดินของรัฐประเภทใดประเภทหนึ่งหรือไม่ครับ ท่านจะได้ไม่พลาดแล้วท่านจะไม่ต้องเป็นผู้ที่ไปทำผิดกฎหมายต่อจากเจ้าของคนเดิมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยแชร์ต่อๆกันไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ